หามื้อเย็นกินในงบ 100 บาท กินอะไรได้บ้าง ไปดู
ผมเอาสามชั้นสองขีดแล้วกันครับ แล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ หมดนี่2ขีดเลยนะ 80 บาทเยอะไหมข้าวเหนียวห่อใหญ่มากห่อละ10 บาท
กูโดนทีนี่ปากกูหายเลย
หรือว่าเปล่าเขาก็อร่อยมากนะเนี่ย
อร่อยมากยากิโซบะแท้ๆเพราะคนญี่ปุ่นทำอยู่ข้างหลัง เป็นไง
ใครพูดว่าเขาว่าข้าวเหนียวไม่หมด สามชั้นเต็มเน้นๆ
เฮ้ย
ที่สุดท้าย ฟินมาก
และสุดท้ายเมนูไหนน่าสนกว่ากัน คอมเมนต์เลย